หากว่าใครอยากจะปลูกตรงไหน อยากจะแต่งเติมตรงไหน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของผมหลุดร่วงนะครับ แนะนำเลยครับ J Hair Serum ตัวนี้จะช่วยคุณได้ดีมากๆครับผมในวันนี้นะครับผมก็ได้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมครั้งแรกเลยนะครับผมของ J Hair ก็เท่าที่ทุกคนรู้นะครับผมสูตรเดิมถือว่าดีอยู่แล้ว แต่ที่ผมถืออยู่นี่ J Hair Serum นะครับผมที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมอีกเป็น 5 เท่าเลยนะครับผมก็จะช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่เราจะยกมาแค่สั้น ๆ นะฮะก็คือ block boost และ back ครับ คืออะไรล่ะครับบล็อกคืออะไรฮะบล็อกนี่คือป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับ boost นะครับช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยโตได้เร็วขึ้น งอกได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ back นะครับผมจะช่วยทำให้เส้นผมของเราเนี่ยเงางามนะครับผมตามที่ใจทุกคนต้องการแน่นอนครับ หากว่าใครอยากจะปลูกตรงไหน อยากจะแต่งเติมตรงไหน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของผมหลุดร่วงนะครับ แล้วก็อยากได้สิ่งที่มาช่วยแล้วทำให้เห็นผลได้เร็วๆผมแนะนำเลยครับ J Hair Serum ตัวนี้จะช่วยคุณได้ดีมากๆครับ ทั้งผมหนวดคิ้วหรือเครานะครับ J Hair Serum ครับ